Plasticdeedee สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเพจ Plasticdeedee วันนี้มีสินค้ามาแนะนำเป็นกระปุกมาการองนะคะ รุ่นนี้นะคะเราจะมีขนาด สิบ กรัมขนาดเดียวนะคะ มีมาแนะนำด้วยกันทั้งหมด หก สีนะคะ เริ่มต้นที่สีแรกกันเลยนะคะ อันนี้เป็นสีน้ำตาลนะคะ เป็นขนาดบรรจุ สิบ กรัมค่ะ อันนี้น่ารักนะคะ ทรงก็จะออกเหมือนขนมขนมอะค่ะ มีแผ่นปิดหน้าครีมสีใสๆแบบนี้ให้นะคะ ขนาดข้างในเป็นแบบนี้นะคะ บรรจุ สิบ กรัมค่ะ สีต่อไปนะคะ เป็นสีม่วงค่ะ เหมือนขนมเลยนะคะ สีส้มค่ะ สีฟ้าค่ะ อันนี้ก็จะออกสีเขียวมิ้นท์นะคะ สีชมพูค่ะ และสีสุดท้ายนะคะ เป็นสีเขียว แต่จะเป็นออกสีเขียวเขียวอ่อนๆแบบนี้นะคะ สั่งซื้อสินค้านะคะ ทัก inbox เพจนะคะ หรือทักไลน์แอด Plasticdeedee ได้เลยนะคะ ชอบคลิปนี้นะคะ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดติดตามเพจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ